สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องคือผีแหละ นะคะ วันนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนะคะ พี่น้องกำลังจะเดินทางนะคะ ออกจากบ้านนะคะ เดินทางออกจากบ้าน ไปบ้านพัก นะคะ ไปรับคุณแม่แพรวพราวไปสนามบินนะคะพี่น้องเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกันที่จะบินไปกับคุณแม่แพรวพราว2คนนะคะ ไปถ่ายโปสเตอร์ไปถ่าย30 ปีท็อปไลน์ที่กรุงเทพมหานครนะคะพี่น้องค่ะก็เลยไม่ได้ใครไม่ได้ไปเยอะก็เลยไปแค่คุณแม่แพรวพราวกับช่างแต่งหน้าก็คือไปกับแม่ปอ2คนนะคะตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะคะกำหนดการเครื่องออกก็9 โมงเราต้องไปถึงที่นู่นก่อน8 โมงครับพี่น้องค่ะก็เลยต้องรีบออกแต่เช้าพี่น้องโอ้โหเพิ่นเตรียมตัวแล้วยังตามเพิ่นบอกให้เดี๋ยวโทษนะแม่ปอแต่ว่าตอนนี้แม่ปอเสร็จแล้วนะครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปรับคุณแม่แพรที่บ้านพักกันเลยค่ะ เฮ้ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะแล้วก็จอดรถไว้ที่นี่พี่น้องค่ะแล้วก็ เราจะไปรถมาเจสตี้ เช้าแล้วเช้าแล้วเราจะไปรถ มาเจสตี้คันนี้นะพี่น้อง เพิ่นเปิดแล้วเพิ่นเปิดรถแล้ว พี่ปอนะคะนี่ก็คือกระเป๋าแต่งหน้าแม่ปอ เดี๋ยวเราไปขนของกันเลย เสร็จเรียบร้อย2กระเป๋านะคะ เราก็จะปิดท้ายรถแล้วก็ไปเรียกแม่แพรวนะคะ ไม่รู้ว่าแพรวเสร็จหรือยัง เราก็จะไปถึง สนามบินไม่เกิน8 โมงพี่น้องเพราะว่า เราต้องเช็คอินแล้วก็ ไป เครื่องแล้วก็กลับ มันล็อกก็เปิดไม่ได้ไง เอ้า เอานาริตะตื่นแต่เช้าจังเลยเนี่ย เอาคุณแม่
สิมาอีหยังล่ะสวัสดีค่ะ
เอานี่แต่งหน้าไปเลยเหรอแต่เอาแต่งหน้าไปทำไม
ก็ไปให้มันแบบ สงสารพี่แก่
โอ้
กลัวแบบไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมทุกคนค่ะเรามีบอสดีเนาะอย่างนี้ ตั้งแต่เราบอกให้มาแต่งหน้าซื่อๆค่ะก็เราก็ให้มาแล้วอย่างเราบ่มีแม่ปอบ่มีเงินแล้วว่ะ
ก็ต้องแต่งไปไงเผื่อแบบมี FC อยู่สนามบินจะมาโซมอะไรไม่ได้
เอาปกติดาราเขาต้องแบบว่าปกปิดตัวเองเนี่ยไม่ให้แบบไปในที่สาธารณะ
บังเอิญมาเป็นคนใส่แว่นตาบ่เป็นไหม
<laughs> พี่เอกคือตื่นแต่เช้าทำไมเนี่ย
มีไผโทรปลุกตั้งตี 5
ผู้ใดโอ้
เลข13หลัก
โอ้เลข13หลัก
โอ้ยสิสายเลย
นี่ค่ะน้องนาริตะก็นอนอยู่กับคุณพ่อนะครับเพราะว่าคุณแม่จะไปกรุงเทพ คุณพ่อก็เลยต้องได้ดูแลคุณน้องนาริตะนะคะ
น้องตาตื่นมา6 ทุ่มครึ่งขึ้น
อ๋อนอน3 ทุ่มเมื่อคืนนอน3 ทุ่ม
นอน2 ทุ่มครึ่ง
เออ 2 ทุ่มครึ่งตื่นมา
มันตื่นขึ้นมาอีกก็ไปรับแล้วอัน ตื่นขึ้นมาอีก6 ทุ่มครึ่งบ่
อืม
ตี 1ขี้แตกว่ะนี่ แล้วก็รับ
อ๋อรับต่ออยู่แม่นบ่
ได้ยินได้กินขี้ลูกนี่ล่ะ
เนาะ
กำลังสินอนบอกว่าเธอไปอย่าไปนอนพุ่นเธอนั่นเบิ่งลูกเด้อฉันสินอนแล้วฉันไปแต่เช้าซั่น บาดนี้กำลังว่าสิเสียบหลับได้กินขี้อยู่ในดัง ดังดีดี
เออ
ผัวนี่บ่รู้พ่อนี่บ่รู้ว่าลูกของขี้ เธอหลับตาบ่ เธอลูกขี้ลูกขี้เอาลูกไปล้างดากเธอก็สิฮู้เออเธอดมเบิ่งมันขี้มันขี้ว่าซั่น พออันเพิ่นดมเบิ่งเออแม่นว่าซั่นอุ้มลูกแล่นเข้าห้องน้ำข้อยก็หลับบัดนี้
คุณพ่อเพิ่นก็สิบ่รู้เมื่อเนาะ
ไปตั้งนาฬิกาปลุก
อืม
ตี 4:49
เอาเหรออันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกตี
จ้า
4:30
ตี 4 อัน49ก็เลยอันพักสายตาไปว่าที่แรกก็เลยจาด
อืม
เธอลูกแม่ว่าซั่น
<laughs> อย่างเมียบ่ตื่นนะฮะคุณแม่เอากระเป๋าไปกี่ใบเนี่ย
เออ
แค่ตอนนี้เนาะ ใช่ไหม แค่กระเป๋าสะพาย
ห้า
เอาอะไรไปอีก เสื้อผ้าก็อยู่นู่นเยอะแยะ
นี่เอาไว้ถ้าใส่ เอาใส่ไว้ประทานพวกครีมพวกหยังเด้แม่
โอ
มั้นโหลดมันสิโหลดบ่ได้เด้
อ๋อใช่ใช่อยู่ในกระเป๋าหมดแล้วอยู่ในกระเป๋าข้างล่างหมดแล้ว
ของเจ้าเด้ ให้เจ้ามีใบเดียวแม่นบ่
แม่นมีใบเดียวไม่เอาไปเยอะ
เจ้าค่ะเด้
เสื้อผ้ากันยัดใส่นั่นน่ะเลย
อ้าย
แม่นนะคะ
แจ่ม
ตื่นมาก็หิวข้าวตื่นมา
เออตื่นมาแล้วก็หิวข้าวอุ้ย
เอ้ตื่นมาหิวข้าวโอ้
ว่าแล้วก็กินกาแฟนะอุ้ยมันสิบ่จืดๆทั้งเครื่องบ่
ตอนนี้กินดีทองอยู่
ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปปล้นก่อนนะคะ เรื่องมาสิกินกาแฟมากพี่น้อง
กาแฟร่างหนึ่ง
นี่ มีครบนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์พาวชาร์มิ่งและแบรนด์นาริตะจะอยู่นี่ครบเลย นะคะ เราจะดื่มก่อนเดินทาง ก่อนเดินทางเราจะมาดื่มคอลลาเจนนาริตะนะคะทุกคน คอลลาเจนนาริตะ จะมีรสชาติที่แบบว่า เหมือนวิตามินซีพี่น้อง มันจะบ่คาว มันจะกินง่ายกว่ายี่ห้ออื่นที่เป็นคอลลาเจน ทุกคนที่เคยกินคอลลาเจนจะบอกว่ามันคาวมันคาวกินยากทีนะ ตอบโจทย์เลยครับพี่น้องค่ะคอลลาเจนนาริตะเป็นเหมือนวิตามินซีเลย ดื่มทุกเช้าสดชื่นพี่น้อง เสริมสร้าง ร่างกายให้เรามันสมดุลแล้วก็ผิวหลักๆคือผิวใสขาว มันจะไม่ขาวในทันตาแต่ว่ามันจะใสแล้วก็สุขภาพดีเหมือนผิวอิ่มน้ำพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วป่นเสร็จแล้วหนึ่งซองเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วพี่น้องเตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกันแล้วนะคะพี่น้องวันนี้แม่ปอรับบทเป็น โซเฟอร์อีกแล้วนะคะแล้วก็แม่แพรวนั่ง ข้างหลังโอ้สะอึก นะคะตอนนี้ก็ รอเดินทางรอเหลือคุณแม่เสร็จแล้วกำลังจะมาขึ้นรถนะคะแม่ปอก็จะขับรถแล้วก็เราจะเอารถไปจอดที่สนามบินนะคะพี่น้องแล้วก็จอดไว้มื้อนึงนะคะแล้วก็วันนี้ไปแล้วก็พรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้กลับก็เลยจะได้ขับมาเลยไม่ต้องไม่ให้คนไปรับจริงๆนะครับพี่น้องก็เลยจะเอารถไปแล้วก็แม่แพรวกับแม่ปอก็ไปสองคนนะคะก็เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ต้องซ้อมไลฟ์สดด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่47นะคะพี่น้องก็ต้องซ้อมแล้วก็ คุณแม่ก็จะกลับมาวันที่29พรุ่งนี้ ถึงประมาณ4 โมงเย็น <coughs> ถึงสนามบิน4 โมงเย็นแล้วก็จะเดินทางกลับมาแล้วก็ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งไม่เกินนี้ก็น่าจะถึงแล้วก็ซ้อมต่อพี่น้องค่ะเนี่ยรอคุณแม่มานะคะ แล้วเราก็จะเดินทางค่ะ ผู้โดยสารมาแล้วค่ะทุกคนผู้โดยสารแบบแต่งหน้านานมาก
จะแต่งงานอะไรล่ะ แม่
<laughs> วันนี้เราจะบินอุ้ยเสือดำขึ้นกันอีกบ่ได้นัดเด้อ
เอา เป็นบ้าเด้อ
นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วเพราะว่าเราต้องไปถึงที่นู่นไม่เกิน8 โมงหรือประมาณนั้นพี่น้องเพราะว่าต้องไปเช็คอินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านนะคะเดี๋ยวเรา
เหยียบค่ะ โซเฟอร์ตีนผี
<laughs> ขอเดินทางก่อนนะคะเจอกันที่สนามบินค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินแล้วนะคะคุณแม่ก็ลากกระเป๋าคนละกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเรา จะเดินทาง ต้องไปเช็คอินก่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คุณแม่เริ่มรู้สึกหิวข้าวจมมาสุดทาง
เออ ที่การล่าการกายร้านหมูปิ้งบักหลายร้าน
ปกติ บ่ค่อยหิวแต่เช้าปานนี้เด้แต่พี่น้องแต่เพิ่นมื้อเพิ่นก็หิวบ่ นะฮะตอนนี้เราก็ เดินเข้าไปในสนามบินนะคะไปพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเช็คอินนะคะทุกคนรอบนี้ไม่ตกเครื่องนะคะมาทันค่ะ คุณแม่ก็กำลังเช็คอินอยู่นะคะ วันนี้เราบินโดยสายการบินไทยไลออนแอร์จ้า ไม่ตกเครื่องนะคะวันนี้ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ สนามบินแล้วแล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเราก็รอขึ้นเครื่องแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องคุณแม่ก็หิวข้าวพี่น้องก็เลยมากินหมูปิ้งนะคะคุณแม่พากินหมูปิ้งนะคะพี่น้องนี่เพราะว่าฮอดกรุงเทพเราก็จะได้ไปลุยงานกันเลยเพราะว่าเราถ่ายงานวันนี้แล้วก็ถึงแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายงานเลยนะครับพี่น้องคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องนะครับพี่น้องนี่เบิ้งคุณแม่หิวข้าว
ข้าวหมูปิ้งพี่น้อง
ข้าวหมูปิ้งนะคะ โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะ
คือสองร้านหมูกรอบ
ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ปอด้วยช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์แล้วก็เจอกันที่กรุงเทพมหานคร คุณแม่จะสวยขนาดไหนจะปังขนาดไหนมาติดตามชมวันนี้กันเลยค่ะ บ๊ายบาย